สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยกาฬสินธุ์นะคะ เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการลดการเผาอ้อย แก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคเกษตรค่ะ ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร่วมกับบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำกัด และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะคะ บูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษา เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการ ลดการเผาอ้อยอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นำร่องนะคะ ในอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ และก็อำเภอนามน เพื่อสร้างต้นแบบการบริหารจัดการไร่อ้อยแบบครบวงจร ยกระดับผลผลิตอ้อยให้เกษตรกร และแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ก็คือมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รองผู้รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานอ้อยนะคะ ในนามบริษัทน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์จำกัดค่ะ และก็รองศาสตราจารย์นะคะ อธิบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้มีการร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันนะคะ การลดลดการเผาอ้อยอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งนายอดุลนะคะ ผู้อำนวยการด้านอ้อยน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ก็ได้กล่าวว่าสำหรับโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นี้นะคะ มีชาวไร่คู่สัญญาอยู่จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายค่ะ มีพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมด สามแสนสองหมื่นหกพัน ไร่ ครอบคลุมจังหวัดกาฬสินธุ์และก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โดยในปีนี้โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด มีปริมาณอ้อยเข้าหีบรวมทั้งสิ้น สองจุดแปด ล้านตันค่ะ ส่งผลให้ชาวไร่อ้อยมีรายได้จากการขายอ้อย หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตันค่ะ มีการจ้างแรงงานในภาคเกษตรมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะคะ สร้างรายได้ให้กับชาวไร่อ้อยและก็ชุมชน มีเงินหมุนเวียนมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ในปีที่ผ่านมาพบว่าเกษตรกรมีการเผาอ้อยก่อนตัดเข้าสู่โรงงาน และชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดก็มีการเผาใบนะคะ หลังที่จากหลังจากการตัดอ้อยทำให้เกิดมลพิษด้านสิ่งแวดล้อม เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะคะ มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งทางโรงงานน้ำตาลมิตรมิตรกาฬสินธุ์ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นนะคะ เพื่อลดการกระทบการเผาอ้อย บริษัทนะคะ จึงได้ร่วมมือกับจังหวัดนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ก็ได้มีการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นนั่นเองค่ะ โดยสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะคะ ก็คือของประเทศไทยที่ต้องการลดภาวะก๊าซเรือนกระจกนะคะ ตอบ สนองยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ พร้อมทั้งสนับสนุนนโยบายภาครัฐในการแก้ไขมลพิษทางอากาศจากภาคเกษตร ด้วยการพัฒนาต้นแบบการบริหารจัดการไร่อ้อยแบบครบวงจรค่ะ นำร่องในเขตพื้นที่ปลูกอ้อยอำเภอนามนนะคะ และก็อำเภอกุชินารายค่ะ พื้นที่ประมาณ สองหมื่น ไร่ พร้อมทั้งสามารถขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆในจังหวัดกาฬสินธุ์และก็จังหวัดใกล้เคียงในประเทศได้ค่ะ ซึ่งนายไพฑูรย์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานอ้อยก็ได้กล่าวว่า บันทึกข้อตกลงร่วมมือกันดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อ ร่วมมือกัน ขับเคลื่อนนะคะ โครงการนี้ก็คือการลดการเผาอ้อยอย่างยั่งยืนที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้และก็ลดฝุ่นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคเกษตร สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนตอบสนองยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดร่วมกับศึกษาปัญหาและก็ดำเนินงานวิจัยด้วยค่ะ ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่เข้าร่วมโครงการนำเทคโนโลยีไปใช้ในการทำอ้อยโดยไม่เผานะคะ เพื่อประสิทธิภาพการผลิตอ้อยอย่างยั่งยืนด้วย และก็สร้างต้นแบบการบริหารจัดการไร่อ้อยแบบครบวงจร โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ยกระดับผลผลิต ตันต่อไร่ คุณภาพอ้อยและรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยให้สูงขึ้นด้วยค่ะ